จากสถานการณ์โควิด -19 ระบาดหนักทำให้ร้านอาหารไม่สามารถเปิดให้บริการได้ ธุรกิจต่างๆต้องปรับตัว ร้านหมูกระทะก็เป็นร้านหนึ่งที่ต้องปรับตัวเช่นเดียวกัน ร้านดีเด่นเนื้อย่างหมูกระทะได้นำของสดทุกชนิดมาขายให้กับลูกค้า ซึ่งมีราคาเพียงกิโลกรัมละ 100 บาทเท่านั้น นายหัตถพรสุวรรณเจ้าของร้านได้เล่าว่า หลังจากเปิดร้านที่ซอยเนินพลับหวาน ประชาชนชาวเมือง pattaya ก็มาซื้อกันอย่างต่อเนื่อง กระแสตอบรับดี เลยต้องมาเปิดสาขา 2 ที่ซอยเขาตะโล ภายในร้านมีของสดหลายชนิด ทั้งหมูสามชั้น หมูหมัก ไส้กรอก เนื้อปลา หอยแมงภู่ หอยหวาน ปู และของสดกว่า 20 ชนิด ที่นำมาวางในถาด บนตู้เย็นเพื่อรักษาความสด และมีน้ำจิ้มให้เลือกซื้อ 3 แบบ โดยทางด้านของพันตำรวจโทเอกรินทร์ สิกขากุลได้กล่าวค่ะว่า ในภาวะโควิดระบาดอยากเชิญชวนประชาชน มาเลือกซื้อหมูกระทะที่มีความสดสะอาดอร่อยราคาถูก เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนสำหรับร้านดีเด่นเนื้อย่างหมูกระทะนั้นตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดเขาตะโลพลาซ่า เปิดบริการตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาทุกวัน หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่หมายเลข 066 142 9251 066 142 9251
ก็ จากเสียงตอบรับจากเนินพระบาทนะครับผม ก็เลยเรามาเริ่มเปิดสาขาที่2ที่เขาตะโลครับเพราะด้วย คน pattaya เขา ให้ความสนใจแล้วก็ มาทดลองชิมแล้วก็ผลตอบ
เสียงตอบรับที่ดีครับผมครับผม
รับค่อนข้างดีครับผมก็เลยได้มาลงสาขาที่2ที่นี่อีกสาขาหนึ่งครับขอเชิญชวนคน pattaya หรือว่าในละแวกเขาตะโลเนินพระบาทก็มาอุดหนุนได้ครับมาทดลองชิมดูของของเราก็สดสะอาด ราคาย่อมเยาราคาถูกครับผม
ในร้านมีอะไรเป็นแนะนำบ้างครับ
ก็มีทั้งหมูสามชั้นมีสไบนางแล้วก็อาหารซีฟู้ดแล้วก็วัตถุดิบอื่นๆครับหมูอะไรเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มา
หลากหลายรวมกัน
นิยม อันไหนมากกว่ากันครับ
ก็เป็นหมูครับ
เป็นหมู
ใช่ครับผมเพราะ ว่าของเราเป็นหมูที่ทำมาสดแล้วก็สะอาดแหละครับแล้วก็หลายๆคนมาชิมแล้วก็ ผลตอบรับมาดีชมว่ารสชาติอร่อยเนี่ยครับผม
อืมครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งมีน้ำจิ้ม
ครับผมด้วยครับผม
น้ำจิ้มมีอะไรบ้างครับพี่
มีน้ำจิ้ม สูตรต้นตำรับนะครับแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมมี3อย่างให้เลือกครับผม
แล้วแต่ลูกค้าชอบ
ใช่ครับผม
ร้านอยู่ตรงไหนครับเปิดปิดกี่โมงครับพี่
ร้านอยู่ตรงข้าม ตลาดสดเขาตะโลครับพลาซ่า เปิดตั้งแต่บ่าย 3 โมงถึง 3 ทุ่มครับผม
เชิญชวน ลูกค้ามาหน่อยครับพี่
ครับก็ในช่วง ภาวะโควิดนะครับ ก็ อยากจะเรียนเชิญมานะครับร้านของเรามี สินค้าที่สดสะอาดอร่อย แล้วก็ราคาย่อมเยานะครับ ก็เป็น เรียกว่า
ทางเลือก
ช่วยชาวบ้านเหมือนว่าทำให้ ในยามเศรษฐกิจข้าวยากหมากแพงครับ เราก็ยังพอมีของได้รับประทานของดีๆได้รับประทานกันครับผมขอบคุณมากครับผม